สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบเก้า เดือนมกราคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ ซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาเพื่อขอดูรีวิวอยู่ในโพสต์แรกก่อนได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวห้อง ซิก วี พี อาจารย์พี่บีครับ มีอัตรา win rate เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการเทรดสดชนข่าวมี ที พี เอส แอล ชัดเจน เอ ซี วาย Securities นะครับ เป็นโบรกเกอร์ที่มาจากออสเตรเลีย สามารถเทรด Bitcoin ได้นะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่จะถึงนี้เลยนะครับทางด้านของตัว เอช ครับจัดงานสัมมนาออนไลน์นักทุนครับ ใครสนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของทองคำกับผมเนี่ย ขอเรียนเชิญนะครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยรวมแล้วนะครับ ตลาดก็ดูเหมือนจะตกอยู่ในสถานะแบบ risk on นะครับนักทุนโดยในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐนะครับ ทั้ง สาม ตัวหลักเนี่ยยังมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐสะท้อนให้เราเห็นเลยว่าตลาดนั้นยังไม่ได้มีความเสี่ยงแต่อย่างใดครับ ส่งผลหนุนให้กับสกุลเงินสินทรัพย์เสี่ยงอย่างออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดาปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตาราง ขณะที่ตัวของสินทรัพย์ปลอดภัย ยู เอส ดี เจ พี วาย และ ซี เอช เอฟ เนี่ยยังคงปรับตัวอ่อนค่านะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับราคาทองคำกับตัวของน้ำมันเนี่ยก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเหมือนกันครับ สะท้อนให้เราเห็นนะว่าตลาดยังไม่ได้มีความกลัวแต่อย่างใด แต่ในเรื่องของตัวทองคำเนี่ยเราอาจจะมองเป็นการปรับตัวอ่อนค่าของ ยู เอส ดอลลาร์ซะมากกว่าครับที่ช่วยสร้างแรงหนุนให้กับสินทรัพย์ดังกล่าว ในส่วนของตัวข่าวนอกตารางนะครับวันนี้จะมีหนึ่งประเด็นซึ่งเป็นข่าวนอกตารางที่นักลงทุนเนี่ยจะต้องจับตามองเป็นพิเศษเลยครับคือคุณ เจเน็ต เยเลนนะครับซึ่งเป็นว่าที่รัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกาครับทุกท่านจะทำการ testify ต่อหน้าวุฒิสภาสหรัฐนะครับโดยในส่วนของตัวหัวข้อเนี่ยสำนักข่าวหลายสำนักมีการรายงานมานะครับคาดว่าคุณเยเลนเนี่ยจะมีการพูดถึงตัวสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ครับโดยมีอาจจะกล่าวไว้นะครับว่าเราไม่ได้มีความต้องการที่อยากจะดำเนินนโยบายให้ตัว ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าเพื่อชิงความได้เปรียบทางด้านการค้ากับนานาประเทศหากว่ามีการพูดแบบนี้จริงนะครับนักลงทุนอาจจะส่งแรงหนุนให้กับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ได้ในระยะสั้นๆครับถามว่าตัวนี้จะเป็นปัจจัยระยะยาวหรือเปล่าอาจจะยังไม่นะครับนักลงทุนเรายังคงต้องติดตามประเด็นสำคัญในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะเป็นวันที่นะครับว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะเข้าพิธีสาบานตนครับในปัจจุบันหลายสำนักก็มีการรายงานนะครับว่าเริ่มมีการประท้วงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ในสหรัฐแต่ยังไม่ได้มีการรายงานถึงความรุนแรงนะครับพูดง่ายๆคือยังไม่ได้มีการปะทะกันนะครับระหว่างทางเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ประท้วงครับ สำหรับข่าวต่อมานะครับจะเป็นข่าวที่ว่าทรัมป์นะครับผมไม่ได้มีแผนที่จะทำการอภัยโทษให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว ย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วนะครับเวลาที่ประธานาธิบดีคนใดก็ตามในสหรัฐอเมริกาจะลงจากตำแหน่งเนี่ยก็จะมีการออกอภัยโทษนะครับหลายฉบับเลย อย่างของทรัมป์เนี่ยน่าจะเป็นร้อยเลยครับนักลงทุนซึ่งจะมีการเผยรายละเอียดในวันนี้ครับ จับตาดูดีๆข่าวนี้มีผลต่อตัวกราฟของเราไหมเบื้องต้นคือยังไม่มีครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดครับนักลงทุน สวัสดีครับ